สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกก็เลยจะเดินลงไป ดูสวนสักหน่อยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้พวกเราได้ดู บรรยากาศในสวนในบ้านสวนลุงอิดนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหน้าบ้านนะครับ หญ้าก็ ฝนตกมาก็ขึ้นเขียวนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ ยังไม่ได้ตัด สวนหย่อมตรงนี้ก็ ซุ้มดอกเห็ดก็ยังไม่ได้จัดอะไรนะครับ ยังไม่ได้จัด นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ ที่นำไปใส่ ใน หญ้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้หมดไป20กระสอบแล้วนะครับ 10กระสอบแรกนี่ใส่ หญ้าไปรอบแรกนะครับ พวก หญ้า หวานอิสราเอลนะครับ ส่วน10กระสอบหลังนี่ใส่พวกหญ้า ตระกูลเนเปีย ปากช่องหนึ่งเนเปีย ท้ายเขื่อนแล้วก็นรกจักรพรรดินะครับ รวมทั้ง เนเปียแคระนะครับ เนี่ย รถเพิ่งเอาไปล้างมานะครับ วันนี้เอา Fortuner ไม่อยู่นะครับ แม่บ้านเอาไปทำงาน นะครับ อันนี้คือ โอ้ แดด อันนี้คือ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกเอาไว้น่าจะ 3-4 ไม่ใช่สิ 5-6 เดือนแล้วนะฮะ นี่นะครับคือ เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ มีอายุ ประมาณ น่าจะ3 สัปดาห์ได้ไหมครับ ประมาณนั้นแหละครับ3 สัปดาห์ ปลูกเอาไว้ริมรั้วนะครับ ริมรั้วประมาณ ทั้งหมดนะครับ50 หลุมตรงนี้นะ50 หลุม นะฮะ ดีกว่า ปล่อยให้พื้นที่มัน รกร้างว่างเปล่านะครับ เดี๋ยวก็หญ้าก็ขึ้นอีกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับศาลพระภูมิ นะครับ รอบๆศาลพระภูมิทั้งสองข้างนะครับ ก็จะปลูก หญ้านะครับจะเห็นว่านี่คือ มะละกอเตี้ยนะครับยังไม่ได้ ออกลูกอะไร นะฮะนี่คือ กำลังสวยงามนะครับก็คือ หญ้า เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ต้นขนุนนี่แหละนะฮะ ตรงนี้จะเป็น กล้วยนะครับกล้วยเตี้ยแต่ว่า ตัดออกนะครับเลยให้เหลืออยู่ หนึ่ง หน่อนะครับ นี่นะฮะ คือภาพของ เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับ ที่เห็นนี่ฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจูนะฮะ ก็เมื่อก่อนนี่ปลูกเยอะ นะครับก็ เหลือไว้พอได้กินนะครับ ก็ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ออกลูกมาสวยงามนะครับตอนนี้ก็เลย ห่อแล้วนะครับ มะละกอเตี้ยอีกนะครับ อันนี้คือ นี่ฮะ อันนี้เป็น เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับ จะเอาไปซ่อมแซม นะครับส่วนที่มัน ไม่เกิดนะครับ เนเปียปักช่องหนึ่ง ส่วนที่สวยๆงามๆนี่จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับเดี๋ยวไปซ่อม ส่วนที่มันไม่เกิดนะครับ อีกสัก 4-5 วันนะถึงจะได้เอาลงแปลง นี่นะครับที่เห็นไกลๆเนี่ย นะครับ ตรงนี้คือ ที่เห็นสวยงามเนี่ยคือ เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับอันนี้ได้ น่าจะ50 วันนะ50 วัน ไม่น่าจะถึง45 วันอะไรประมาณนั้นนะครับ ขวามือนี่คือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่ เป็นชุดที่ เราปลูกชุดที่2นะครับ60 วันเต็มนะครับตรงนี้ ตัวมัน2แปลงก็ประมาณ1ไร่นะครับ ส่วนนี้คือ หญ้า เนเปียปักช่องหนึ่งนะครับที่ ปลูกซ่อมแซมเอาไว้นะครับจะเห็นว่า นี่ฮะ บางส่วนก็เกิดบางส่วนก็ไม่เกิด จำเป็นจะต้องมาซ่อมแซมกันนะครับ นะฮะ เห็นไหมว่า ซ่อมแซมบ้างนะครับ เดี๋ยวเหลือ อีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาซ่อมแซมให้เต็ม นะครับ แล้วก็ อันนี้คือหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวาน60 วันนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดินตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะดินแต่ก็ขึ้นอยู่ อันนี้คือ สวนที่มาซ่อมแซมนะ ซ่อมแซมเพราะว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ปลูกครั้งแรกแล้วไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ภาพโดยรวม ก็ บางส่วนก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ก็นำมาซ่อมแซมกันไปเช่นนี้นะฮะ ซ่อมแซมนะครับ นะฮะ อันนี้คือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ60 วันนะครับ อันนี้คือภาพ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ60 วัน ก็ ตรงนี้ก็รวมแล้วก็น่าจะ3 งานนะครับ3 งาน นะฮะเมื่อรวมกับอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับก็น่าจะได้1 ไร่เต็มนะครับ ก็ ถือว่า โอเคนะครับ อีกแปลงหนึ่งนั้น70 วันนะครับ ส่วนอันนี้60 วัน นะครับ ก็สวยงามอยู่นะฮะ บางส่วนก็ ไม่ขึ้นก็ซ่อมแซมกันไป นะครับ ส่วนนี้คือ จะเห็นว่าเนี่ยคือเนเปียปากช่องหนึ่งที่ บ้านสวนได้ลองนำมาปลูก ตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ10 กว่าหลุมนะครับ ก็ขึ้น สวยงามดีนะครับตอนนี้ก็สูง ท่วมหัวแล้วนะครับ นี่นะครับที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ หญ้าหวานอิสราเอล70 วันนะครับ รวมกันทั้งสองแปลงก็ได้1 ไร่นะครับ ส่วนที่เห็น ตรงนี้คือ อันนี้คือ เนเปียแคระนะครับ ได้ทั้งหมด80 หลุมนะครับ80 หลุม ส่วนที่เห็น ไกลๆนู่นนะครับ อันนี้คือที่ เราให้ฟังเมื่อคลิปที่แล้วว่าได้ ทำการใส่ปุ๋ยอันนี้คือ เนเปียนรกจักรพรรดินะครับ ทั้งหมด100 หลุมใส่ ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้อยู่ที่ ประมาณ10 วันนะครับ ปลูกได้10 วันก็เลยใส่ปุ๋ยไป นี่ครับที่เล่าให้ฟังว่า อันนี้คือ ท้ายเขื่อนนะครับ100หลุมที่ว่ากำจัดวัชพืชนะครับกลบ โคนต้นนะฮะ100หลุมเช่นเดียวกันนะครับ ปลูกใกล้ๆกับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ส่วนนู้นนะฮะ ที่เห็นเป็น เขาโครงอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวเดินไป คือ จะทำเป็น ประยุกต์บ่อปลาเก่านะครับ จะทำมาเป็น โรงเรือน หรือว่าเล้าไก่นะครับ เล้าไก่ ยัง เอาไม้เอา มาแล้วเนี่ยฮะ สองช่องนี้นะฮะ ช่องเนี่ย นี้กับนี้เนี่ย จะนะครับ ประยุกต์เป็นเล้าไก่นะครับ ส่วนอีก ช่องนี้นะครับ นะฮะ ท้ายสุดเนี่ยจะเป็น คอกวัวนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นู่นนะครับไม้ ก็ ตัดมาแล้ว นะครับ อันนี้คือ ท้ายเขื่อนที่เล่าให้ฟังนะครับ เนเปียท้ายเขื่อน แดดก็ร้อนนะครับ ตอนนี้จะบ่าย 3แล้ว นี่ฮะท้ายเขื่อน ขึ้นสวยนะครับ100หลุมนี่ก็ สามารถนำไป เป็น ต้นพันธุ์ได้ ในปีหน้าสบายนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ย ที่เดินเดินมาเนี่ยเราจะมี หญ้าสำหรับให้วัวนะครับซึ่งกะว่า ไม่น่าเกิน ปีใหม่เนี้ย ทำโคกทำอะไรเสร็จลงวัวนะครับ ก็จะมีหญ้าสำหรับวัวอยู่5ชนิด นะครับก็คือ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ หญ้า ปักช่องหนึ่งเนเปียปักช่องหนึ่ง หญ้าเนเปียแคระ หญ้า เนเปียท้ายเขื่อน แล้วก็ท้ายสุดก็ เนเปียนรกจักรพรรดินะครับ อยู่5ชนิดไว้ให้วัวนะครับ นะครับ อย่างที่ เล่าให้ฟังก็คือว่ามันมี หญ้าอยู่5ชนิดนะครับ ก็ อย่างว่านะฮะ ใช้ วิธีการ ปลูกหญ้าไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยลงไก่ลงวัวนะครับ ตัว นี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวยังไงน่าจะ ระดมคนมาช่วยกันทำนะครับ ก็จะทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆ คือ ทำง่ายๆนะครับ ใช้ไม้ยูคา มุ้งหญ้าแฝกอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนบริเวณนู้นนะครับ กะว่า จะยังไม่ลงอะไรนะครับ จะลงไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่ นะครับพวกมะม่วงเอ้ย ขนุนเอ้ยประมาณนั้นนะครับ นะฮะ ไม่งั้นก็จะ ทำคอก ต่อไปนะครับ ให้วัวได้เดิน เล็มหญ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ อันนี้ก็คือ ที่เดินมานะครับให้พวกเราได้ดูนี่ก็ นะครับ เป็นภาพของ หญ้านะครับ อย่างอันนี้ก็ เห็นไหม นรกจักรพรรดินะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ หญ้าหวานอิสราเอล70 วันนะครับ แต่อีกสัก1 สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์เนี่ย สามารถเอาให้วัวได้เลยนะครับสบาย แต่นี้น่าจะไว้ทำเป็น ท่อนพันธุ์แหละครับ สำหรับปีหน้า แล้วก็ ลงวัวกันนะครับ น่าจะอีกประมาณสักเดือน2 เดือนนะครับ ไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วย กดติดตาม บ้านสวนลุงอิดด้วยนะครับจะได้มี สาระดีๆอะไรต่างๆมา เล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ